เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆ คนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2566 นะครับ ข่าวลือที่มีการพูดถึงอย่างมากในวงการเกมมาเป็นเวลานาน ในที่สุดก็เป็นความจริงขึ้นมาแล้วครับ นั่นก็คือการเปิดตัวเครื่อง PlayStation 5 Slim ซึ่งก็เพิ่งจะมีการเผยแพร่ VO ไปในช่องของ PlayStation เมื่อคืนนี้นี่เองนะครับรายละเอียดเบื้องต้นเลยก็คือตัวเครื่อง PlayStation 5 Slim เนี่ยจะวางจำหน่ายออกมาด้วยกัน 2 รุ่นครับ ก็คือรุ่นที่ไม่มีหัวอ่านกับรุ่นที่มีหัวอ่านนะครับ โดยทั้ง 2 รุ่นจะมาพร้อมกับฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีรูปลักษณ์ที่บางเล็กลงถึง 30% น้ำหนักลดลง 18 และ 24% ตามลำดับ ถ้าคุณเทียบกับรุ่นที่มีหัวอ่านหรือว่าไม่มีหัวอ่านนะครับฝาครอบเครื่องถูกดีไซน์แบ่งออกเป็น 4 ชิ้นด้วยกัน ไม่ใช่ 2 ชิ้น ซ้ายขวาเหมือนอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ โดยเจ้า 4 ชิ้นนี้เนี่ย 2 ชิ้นบนจะดีไซน์เป็นพลาสติกเงา ซึ่งก็น่าจะเป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายอย่างแน่นอน ส่วนชิ้นด้านล่างเนี่ยสามารถที่จะถอดเข้าออกเพื่อประกอบหรือถอดหัวอ่านที่คุณสามารถซื้อเพิ่มเติมได้ภายหลังนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณซื้อเครื่องรุ่นดิจิตอลนะครับและสีพิเศษของฝาครอบเครื่องเนี่ยจะถูกนำออกมาขายช่วงต้นปีหน้าครับ ราคาตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 500 เหรียญสหรัฐสำหรับรุ่นที่มีหัวอ่าน แล้วก็ 450 เหรียญสหรัฐสำหรับรุ่นที่ไม่มีหัวอ่าน คิดเป็นเงินไทยเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ 16,000 ถึง 18,000 บาทนะครับ เข้ามาในเมืองไทย ราคาน่าจะถูกบวกสูงขึ้นไปกว่านี้อย่างแน่นอนอยู่แล้ว พร้อมกันนี้ครับขาตั้งเครื่องในแนวตั้งที่เคยแถมฟรีให้ในเครื่องรุ่นแรกก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่ให้เป็นโลหะและแยกขายต่างหากในราคา 30 เหรียญนะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องขาตั้งเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะมีดีไซน์ออกมาด้วยกัน 2 แบบครับ คือขาตั้งเครื่องแนวนอนนะครับสำหรับการวางเครื่องแนวนอน แล้วก็แนวตั้ง ไอตัวแนวตั้งเนี่ยต้องซื้อแต่ว่าแนวนอนเนี่ยแถมให้ในกล่องฟรีนะครับแล้วก็ดีไซน์ที่เปลี่ยนแปลงไปครับด้านหน้าของตัวเครื่องเนี่ยจะมีพอร์ต USB-C 2 ช่องแทนจากที่เคยเป็น USB-A มาก่อนนะครับ โดย USB-C 2 ช่องเนี่ยช่องหนึ่งจะเป็น High Speed USB 1 ช่อง แล้วก็จะเป็น Super Speed USB 1 ช่อง ส่วน USB-A เนี่ยจะถูกย้ายไปอยู่ด้านหลังของตัวเครื่อง 2 ช่อง แล้วก็เป็น Super Speed ทั้งคู่ครับกำหนดการวางจำหน่ายของเครื่องเนี่ยคือช่วงสิ้นปี ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นช่วงพฤศจิกายนนะเนื่องจากเป็นเทศกาลช้อปปิ้งของทางตะวันตกพอดีนะครับ คิดว่าเครื่องก็น่าจะวางจำหน่ายในช่วงนั้น โดยสรุปแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้นะครับทำให้เรา confirm ยืนยันบางอย่างได้ว่าข่าวหลุดในช่วงที่ผ่านมานั้นเป็นความจริงแทบจะทั้งหมดเกี่ยวกับ Product Line Up ใหม่ของ PlayStation ครับตั้งแต่เครื่องพกพาที่สตรีมมิ่งเกมได้อย่าง PlayStation Portal แล้วก็เครื่อง PlayStation 5 Slim ในตอนนี้ก็ได้รับการ confirm ยืนยันแล้วว่าเป็นความจริงทั้งหมด แถมดีไซน์เรื่องถอดประกอบหัวอ่านได้ก็ยังตรงตามข้อมูลที่มีการหลุดออกมาตั้งนานแล้วด้วยนะครับ ถ้าทุกอย่างยังคงเดินหน้าไปในทิศทางนี้ เราน่าจะได้เห็น PlayStation 5 Pro ในช่วงปลายปีหน้าอย่างแน่นอนครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ Call of Duty Modern Warfare 3 ได้มีการเปิด Open Beta สำหรับชาว PlayStation มานะครับ ก็คือใครที่ Pre-order หรือว่าไม่ได้ Pre-order แต่มีเครื่อง PlayStation เนี่ย ก็สามารถที่จะเล่น Beta ของ Call of Duty ภาคใหม่ Modern Warfare 3 ได้เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ และในวันพรุ่งนี้เนี่ย ตัว Beta ก็จะเปิดให้บริการอีกครั้งครับ แต่ในคราวนี้จะเป็น Multi Platform ชาว PC และชาว Xbox สามารถที่จะเข้าเล่นได้แล้ว เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ Modern Warfare 3 อยากจะทดลอง Open Beta นะครับ ก็อย่าลืมโหลดเกมมารอกันเอาไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็ข่าวสุดท้ายประจำวันนี้ครับ หลังจากความสำเร็จของ Genshin Impact ซึ่งกลายเป็นคอนโซล Exclusive ของ PlayStation มาเป็นเวลานานนะฮะ ในตอนนี้ความสัมพันธ์ระหว่างมิโฮโยต้นสังกัดกับตัว PlayStation เนี่ยก็ดูจะแน่นแฟ้นมากขึ้นครับ เมื่อเขาส่ง Honkai Star Rail ลงให้กับเครื่อง PlayStation และสามารถเล่นได้ฟรีด้วยนะครับ และก็เช่นเคยครับ ในตอนนี้ตัวเกมยังไม่มีแผนที่จะไปลงให้กับแพลตฟอร์ม Xbox นะครับ เพราะฉะนั้นในตอนนี้ถ้าใครที่อยากจะเล่น Star Rail บน PlayStation ตอนนี้เปิดให้บริการโหลดเล่นกันได้เลยครับ ก็ประมาณนี้สำหรับข่าวประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2566 วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ